สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เกิดขึ้นสดสดร้อนๆเลยที่ชายแดนไทยกัมพูชา คือเมื่อไม่กี่วันก่อนครับ วันที่ 24 กันยายนที่ผ่านมานี่เอง บริเวณที่เรียกว่าภูผีจังหวัดศรีสะเกษนะครับ มันมีความตึงเครียดขึ้นมานิดหน่อย หลังจากมีเสียงปืนดังขึ้นจากฝั่งกัมพูชาเรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นประเด็นที่คนจับตาดูทันทีเลยครับ
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างอ่อนไหวเหมือนกันนะคะ เวลาเกิดอะไรขึ้นที่ชายแดนแบบนี้
ครับผม และข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลยนะครับ มีทั้งรายงานข่าวที่เราเห็นกัน
ค่ะ
แล้วก็มีคำแถลงทางการจากกระทรวงกลาโหมกัมพูชาโดยตรงเลย
อือหือ
และที่น่าสนใจไม่แพ้กันคือ มีข้อความในโซเชียลมีเดียจากบุคคลสำคัญมาก ๆ ของกัมพูชาด้วยครับ
อ๋อค่ะ อันนั้นก็เป็นอีกประเด็นที่น่าสนใจมากเลย
ใช่ครับ เอาละครับ งั้นเรามาลองเจาะลึกเรื่องนี้กันหน่อย เป้าหมายวันนี้คืออยากจะทำความเข้าใจมุมมองต่างๆนะครับว่าแต่ละฝ่ายมองเรื่องนี้ยังไง แล้วมันอาจจะมีนัยยะอะไรซ่อนอยู่ หรืออาจจะส่งผลกระทบอะไรตามมาได้บ้างไหม ในสถานการณ์ที่ต้องบอกว่าก็ละเอียดอ่อนพอสมควรนะครับ
ค่ะ ดีเลยค่ะ
จุดเริ่มต้นเลยเนี่ยมันมาจากเสียงปืนแค่2นัดเองนะครับ มีรายงานว่าดังมาจากฝั่งทหารกัมพูชา ซึ่งแค่นี้แหละครับก็พอที่จะทำให้เกิดคำถาม เกิดความกังวลตามแนวชายแดนได้แล้ว
ใช่ค่ะ แค่เสียงปืนในพื้นที่แบบนั้นก็ถือเป็นเรื่องใหญ่แล้วนะคะ
ลงรายละเอียดกันนิดนึงนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดวันอังคารที่ 24 กันยาที่ผ่านมา บริเวณช่องภูผี ตำบลไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษเรานี่เองครับ ซึ่งพื้นที่ตรงนั้นมันติดกับจังหวัดอุดรมีชัยของกัมพูชา
อ๋อ ค่ะ
รายงานบอกว่าทหารกัมพูชาที่ประจำการอยู่แถวนั้นนะครับ ยิงปืนขึ้นฟ้าไป2นัด
อือฮึ
แน่นอนว่าพอมีเสียงปืนในพื้นที่ชายแดนแบบนี้เจ้าหน้าที่ฝั่งไทยเราที่อยู่ใกล้ๆ ก็ต้องตื่นตัวทันทีเลยครับ
ค่ะ แล้วหลังจากนั้นไม่นานทางกัมพูชาก็มีการสื่อสารออกมาเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ ไม่นานเลย ฝ่ายกัมพูชาก็มีการสื่อสารเบื้องต้นออกมายืนยันว่า ยิงปืนขึ้นฟ้าจริง แต่เขาก็รีบระบุทันทีเลยนะครับว่ามันเป็นลักษณะของอุบัติเหตุปืนลั่น
อ๋อ อุบัติเหตุ
ครับ เขาบอกว่าไม่ได้มีเจตนาจะยั่วยุ หรือว่าต้องการสร้างความตึงเครียดอะไรกับฝั่งไทยเลย
ค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยคำชี้แจงที่เป็นทางการมากขึ้นใช่ไหมคะ จากกระทรวงกลาโหม
ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะ ก็ถือว่าค่อนข้างเร็วเหมือนกันนะคะ ที่มีคำแถลงจากพลโทหญิงมาลีโสเจตา ซึ่งเป็นโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชาโดยตรงเลย การที่ระดับโฆษกกระทรวงออกมาแถลงเองเนี่ยก็แสดงว่าทางกัมพูชาเขาก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้พอสมควรนะคะ ต้องการสื่อสารอย่างเป็นทางการเพื่อคลี่คลายสถานการณ์
ครับ แสดงว่าเขาก็มองว่าเรื่องนี้อาจจะบานปลายได้เหมือนกันเลยรีบชี้แจง
น่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ แล้วเนื้อหาหลักในแถลงการนี้สิ่งที่น่าสนใจคือการเน้นย้ำมากๆเลยนะคะ เน้นจริงๆว่าเหตุการณ์ยิงปืนขึ้นฟ้า2นัดเนี่ยมันเป็นแค่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจ คือไม่ได้มีเจตนาอื่นแอบแฝงหรือมีความมุ่งร้ายต่อประเทศไทยเลยแม้แต่น้อย ในแถลงการเขายังขอให้ทางการไทย แล้วก็ประชาชนไทย โปรดเข้าใจสถานการณ์ตามข้อเท็จจริงนี้ด้วยนะคะ
เหมือนการพยายามดับไฟแต่ต้นลมนะครับ รีบออกมาบอกว่าเป็นอุบัติเหตุนะ ไม่ได้ตั้งใจ เพื่อให้เราคลายกังวล ไม่ให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ไป
ค่ะ ก็เป็นการสื่อสารผ่านช่องทางทางการทูตแล้วก็กลาโหมโดยตรงเลย เพื่อควบคุมสถานการณ์ แต่ว่าการอธิบายว่าเป็นอุบัติเหตุปืนลั่นถึง2นัดติดกัน ในพื้นที่ชายแดนแบบนี้ มันก็อาจจะยังทำให้เกิดคำถามอยู่เหมือนกันนะคะว่า เอ๊ะ มันเกิดขึ้นได้ยังไง เป็นข้อสังเกตที่น่าสนใจค่ะ คือในทางปฏิบัติเนี่ย การเกิดอุบัติเหตุปืนลั่นซ้ำ2ครั้งติดกัน อาจจะดู เกิดขึ้นได้ยากนิดนึงนะคะ แต่ถ้ามองในมุมของการสื่อสารระหว่างประเทศเนี่ย การรีบออกมายอมรับแล้วก็ระบุว่าเป็นอุบัติเหตุ ก็ถือเป็นกลไกหนึ่งนะคะ ในการลดความตึงเครียดที่เขาก็ใช้กันอยู่บ่อยๆ เพราะมันเหมือนเป็นการแสดงท่าทีว่าเฮ้ยเราไม่ได้มีเจตนาเป็นศัตรูนะ ซึ่งมันสำคัญมากในพื้นที่อ่อนไหวอย่างชายแดน
อ๋อครับ เข้าใจได้ครับ เป็นการจัดการสถานการณ์เบื้องต้น
ใช่ค่ะ เพื่อป้องกันความเข้าใจผิดที่อาจจะนำไปสู่การตอบโต้ที่ไม่จำเป็นนะคะ
ครับผม แต่เรื่องมันดูเหมือนจะ ซับซ้อนขึ้นไปอีกนิดหนึ่งเพราะว่าในขณะที่ช่องทางทางการอย่างกระทรวงกลาโหมเขาสื่อสารออกมาแบบหนึ่งปรากฏว่ามีอีกสัญญาณหนึ่งดังออกมาจากบุคคลที่ต้องบอกว่าส่งอิทธิพลสูงมากๆในกัมพูชา
อือฮึ
นั่นก็คือสมเด็จฮุนเซนอดีตนายกแล้วปัจจุบันก็เป็นประธานองคมนตรีกัมพูชานะครับท่านออกมาโพสต์ Facebook ส่วนตัว
อ๋อค่ะ ได้ยินข่าวเหมือนกัน
ซึ่งข้อความกับน้ำเสียงที่ออกมานี่ ต้องบอกว่า แตกต่างจากแถลงการของกระทรวงกลาโหมพอสมควรเลยครับ
แตกต่างยังไงคะ พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมคะ
โอ้โห ข้อความที่ท่านโพสต์นี่ค่อนข้างฮือฮาเลยครับ เพราะใช้คำที่ ค่อนข้างแข็งกร้าวเลยทีเดียว ใจความสำคัญที่แปลกันออกมาก็ประมาณว่า ถึงแม้ไทยจะปิดพรมแดน100 ปีกัมพูชาก็ไม่ล่มสลาย อะไรทำนองนี้ครับ
โอ้แรงเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ เราก็ยังยืนยันด้วยนะครับว่ากัมพูชาจะไม่ไปขอร้องอ้อนวอนให้ไทยเปิดพรมแดนอีก ซึ่งพอข้อความนี้มันออกมาในช่วงเวลาใกล้ๆกันกับเหตุการณ์เสียงปืนแล้วก็เรื่องแถลงอุบัติเหตุเนี่ย มันก็เลยยิ่งทำให้คนตีความไปต่างๆ นานาว่า เอ๊ะ มันเกี่ยวกันไหม แล้วท่านต้องการจะสื่ออะไรกันแน่
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ แล้วก็เป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้เรื่องมันดูซับซ้อนขึ้นเยอะเลย เพราะอย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าสมเด็จฮุนเซนเนี่ยถึงแม้ท่านจะไม่ได้เป็นนายกแล้ว แต่ท่านก็ยังคงเป็นบุคคลที่ทรงอิทธิพลอย่างมหาศาลในการเมืองกัมพูชา ทั้งในฐานะประธานพรรค CPP ซึ่งเป็นพรรครัฐบาล แล้วก็ประธานองคมนตรีอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยความเห็นหรือข้อความอะไรที่ออกมาจากท่าน แม้จะผ่านช่องทางส่วนตัวอย่าง Facebook เนี่ยก็ย่อมถูกจับตามองแล้วก็ตีความอย่างละเอียดอยู่แล้วค่ะ
ครับผม
ทีนี้สิ่งที่น่าวิเคราะห์ก็คือทำไมถึงมีข้อความที่ดูแข็งกร้าวแบบนี้ออกมา ในขณะที่กลไกของรัฐบาลอย่างกระทรวงกลาโหมกำลังพยายามลดความตึงเครียดเรื่องเสียงปืนอยู่ มันก็เลยเกิดคำถามสำคัญว่า เอ๊ะ อะไรคือความตั้งใจเบื้องหลังข้อความนี้กันแน่
นั่นน่ะสิครับ มันดูขัดขัดกันอยู่นะครับ
ได้ไหมครับว่าอาจจะเป็นสัญญาณถึงใครถึงไทยโดยตรง หรือว่าเป็นการสื่อสารภายในประเทศกัมพูชาเอง
เป็นไปได้ทั้งสองทางเลยค่ะ หรืออาจจะทั้งสองทางพร้อมกันก็ได้นะคะ ถ้ามองว่าเป็นการสื่อสารมายังไทย ก็อาจจะเป็นการแสดงจุดยืนที่แข็งขันว่ากัมพูชาไม่ยอมอ่อนข้อนะ ในประเด็นที่เกี่ยวกับชายแดนหรือผลประโยชน์ของชาติ แม้ว่าเหตุการณ์เสียงปืนจะบอกว่าเป็นอุบัติเหตุก็ตาม แต่อีกมุมหนึ่งซึ่งก็มีความเป็นไปได้สูงเหมือนกันก็คือ อาจจะเป็นการส่งสารไปถึงประชาชนในประเทศกัมพูชาเองค่ะ
อ๋อ เป็นการสื่อสารภายใน
ใช่ค่ะ การแสดงท่าทีแข็งกร้าวต่อประเทศเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะไทย ซึ่งเราก็มีความสัมพันธ์ที่ทั้งร่วมมือแล้วก็แข่งขันกันมาตลอดนะคะ มันอาจจะเป็นการปลุกกระแสชาตินิยม หรือว่าสร้างความนิยมทางการเมืองภายในประเทศก็ได้
อืมีความเป็นไปได้ครับ
แล้วก็ต้องไม่ลืมนะคะว่าการเมืองภายในกัมพูชาเองก็มีความเคลื่อนไหวอยู่ตลอด การแสดงบทบาทที่แข็งขันของสมเด็จฮุนเซนเนี่ยอาจจะเป็นการตอกย้ำสถานะและอิทธิพลของท่าน หรืออาจจะเป็นการส่งสัญญาณเชิงนโยบายบางอย่างไปยังกลุ่มอำนาจต่างๆ ภายในพรรคหรือรัฐบาลก็ได้เหมือนกันค่ะ ตรงนี้สำคัญมากที่เราต้องย้ำกันนะคะว่า เรากำลังวิเคราะห์จากข้อมูลที่เห็น พยายามมองความเป็นไปได้ต่างๆ อย่างรอบด้านนะคะ ไม่ได้เป็นการชี้นำหรือตัดสินว่าเจตนาจริง ๆ คืออะไร
ครับผม แล้วก็แน่นอนว่าเราไม่ได้มีจุดยืนเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับท่าทีเหล่านั้นนะครับ เพียงแต่นำเสนอข้อมูลแล้วก็บริบทเพื่อให้เข้าใจสถานการณ์ได้ดีขึ้นค่ะ ท่าทีทางการที่ดูเหมือนจะประนีประนอมอยากคลี่คลายสถานการณ์ กับอีกท่าทีหนึ่งที่ออกมาจากบุคคลสำคัญอย่างอดีตผู้นำซึ่งดูแข็งกร้าวแล้วก็ตีความได้หลายทางมาก มันเลยทำให้เรื่องที่ดูเหมือนเล็กๆเนี่ยกลายเป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียว แล้วถ้ามองในภาพรวมตอนนี้ล่ะครับ สถานการณ์ล่าสุด ณบริเวณชายแดนตรงจุดนั้น ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ มีความเคลื่อนไหวอะไรเพิ่มเติมไหม หลังจากมีเหตุการณ์แล้วก็ข้อความเหล่านี้ออกมา
เท่าที่ทราบข้อมูลล่าสุดนะคะ เหตุการณ์เสียงปืนที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ยังอยู่ในกระบวนการตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างละเอียดนะคะ ทั้งจากฝั่งไทยเราเองแล้วก็ฝั่งกัมพูชา
ครับผม
โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในระดับพื้นที่ อย่างเช่น กองกำลังสุรนารีของไทย แล้วก็หน่วยทหารของกัมพูชาในพื้นที่เนี่ยก็น่าจะมีการประสานงานพูดคุยกัน ผ่านกลไกคณะกรรมการชายแดนที่เรามีอยู่แล้วนะคะ
อ๋อกลไกปกติที่เราใช้คุยกันอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ เพื่อทำความเข้าใจถึงสาเหตุที่แท้จริง แล้วก็หาทางป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก ซึ่งก็เป็นกระบวนการปกติค่ะ เวลาเกิดเหตุการณ์อะไรที่ไม่ปกติขึ้นตามแนวชายแดน
ครับ การพูดคุยในระดับพื้นที่นี่สำคัญมากเลยนะครับ
สำคัญมากค่ะ เพราะเป็นช่องทางที่สื่อสารกันได้เร็ว แล้วก็ตรงไปตรงมา ช่วยลดความหวาดระแวงระหว่างเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติการที่เขาต้องเผชิญหน้ากันอยู่ทุกวันได้ ถึงแม้ว่าคำชี้แจงทางการจากระดับบนจะออกมาแล้วนะคะ แต่การคุยกันในระดับพื้นที่ก็ยังจำเป็นอยู่ดี เพื่อให้มั่นใจว่าสถานการณ์มันกลับสู่ภาวะปกติจริง ๆ
ครับผม ทีนี้ถ้าเราลองเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพรวม หรือมองในมุมที่กว้างขึ้นหน่อยล่ะครับอาจารย์
ค่ะ ถ้าเรามองในมุมกว้างขึ้นนะคะ จะเห็นว่าเหตุการณ์ลักษณะนี้เนี่ย ถึงแม้จะถูกบอกว่าเป็นอุบัติเหตุ แล้วก็ดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อย แค่เสียงปืนสองนัดเอง แต่มันมีความสำคัญแล้วก็ต้องให้ความสนใจมากกว่านั้นค่ะ เพราะอะไร เพราะมันเกิดขึ้นในพื้นที่ชายแดน ซึ่งโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ละเอียดอ่อนสูงอยู่แล้วนะคะ โดยเฉพาะชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งเราก็มีประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน มีทั้งช่วงที่ร่วมมือกันดี แล้วก็มีช่วงที่ตึงเครียดกัน
หมายความว่าอุบัติเหตุเล็ก ๆ น้อย ๆ ก็อาจจะลุกลามได้ง่าย ถ้าการสื่อสารหรือการจัดการมันไม่ดีพออย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ มีความเสี่ยงอยู่เสมอ เพราะเหตุการณ์เล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ มันสามารถถูกตีความไปในทางที่ผิดพลาดได้ง่ายมากๆ จากทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แล้วมันอาจจะนำไปสู่ความเข้าใจผิด ความหวาดระแวง แล้วก็อาจจะบานปลายไปสู่ความตึงเครียดที่ไม่จำเป็นได้เลย ลองนึกภาพดูนะคะว่าถ้าหากไม่มีคำชี้แจงเรื่องอุบัติเหตุออกมา หรือถ้าหากมีท่าทีตอบโต้ที่รุนแรงออกไป สถานการณ์อาจจะแตกต่างไปจากนี้มากเลยก็ได้ค่ะ
จริงด้วยครับ
การรักษาเสถียรภาพตามแนวชายแดนจึงเป็นเรื่องที่ทั้งสองประเทศให้ความสำคัญมากๆ เพราะมันไม่ได้ส่งผลกระทบแค่เรื่องความมั่นคงเท่านั้นนะคะ
ครับ มันมีผลกระทบด้านอื่นด้วย
ใช่ค่ะ มันส่งผลโดยตรงเลยต่อเรื่องเศรษฐกิจ การค้าชายแดน ซึ่งมีความสำคัญต่อปากท้องของประชาชนทั้งสองฝั่งอย่างมากเลยนะคะ การปิดด่านหรือความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดเนี่ยย่อมส่งผลกระทบต่อการค้าการท่องเที่ยว แล้วก็วิถีชีวิตของผู้คนในพื้นที่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย นอกจากนี้ก็ยังส่งผลต่อความรู้สึก แล้วก็ความปลอดภัยของประชาชนที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดนของทั้งสองประเทศด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นการบริหารจัดการความสัมพันธ์บริเวณชายแดนให้มันราบรื่น มีเสถียรภาพเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ต้องใช้ความระมัดระวัง แล้วก็อาศัยการสื่อสารที่ดีอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ
โอ้โห เป็นประเด็นที่สำคัญมากเลยครับ ฟังแล้วเห็นภาพเลยว่า เรื่องที่ดูเหมือนเล็กน้อยเนี่ย มันมีผลกระทบในวงกว้างกว่าที่เราคิดจริง ๆ และทั้งหมดนี้หมายความว่ายังไง ถ้าให้ลองสรุปรวบยอดประเด็นที่เราคุยกันมาทั้งหมด เกี่ยวกับเหตุการณ์เสียงปืนที่ชายแดนศรีสะเกษเนี่ยนะครับ ก็คือว่ามีเหตุการณ์ที่ทหารกัมพูชายิงปืนขึ้นฟ้าสองนัดเกิดขึ้นจริง
ค่ะ
ทางการกัมพูชาโดยกระทรวงกลาโหม ก็ออกมาชี้แจงเป็นทางการบอกว่าเป็นอุบัติเหตุปืนลั่น ไม่มีเจตนาร้าย ไม่ได้ยั่วยุไทย ซึ่งเป็นท่าทีที่ต้องการคลี่คลายสถานการณ์
อือหือ
แต่ในขณะเดียวกันบุคคลที่ทรงอิทธิพลอย่างสมเด็จฮุนเซน อดีตนายก ก็โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัว ด้วยท่าทีที่ค่อนข้างแข็งกร้าว เกี่ยวกับประเด็นชายแดน การปิดด่าน
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันดูเหมือนจะขัดแย้งหรือสวนทางกับท่าทีที่เป็นทางการของรัฐบาลเขา มันเลยทำให้สถานการณ์โดยรวมเนี่ยยังคงต้องรอการตรวจสอบข้อเท็จจริงเพิ่มเติม แล้วก็มีความซับซ้อนในแง่ของการตีความสัญญาณท่าทีต่างๆ ที่ออกมาจากฝั่งกัมพูชา
ถูกต้องเลยค่ะ สรุปได้ตรงประเด็นมาก ๆ เลย คือเรามีข้อเท็จจริง คือเสียงปืน มีคำอธิบายทางการจากรัฐบาลกัมพูชาที่พยายามจะลดความตึงเครียด โดยบอกว่าเป็นอุบัติเหตุ แต่ในขณะเดียวกันก็มีสัญญาณอีกแบบหนึ่งส่งออกมาจากบุคคลสำคัญอย่างสมเด็จฮุนเซน ผ่านโซเชียลมีเดียซึ่งมันเพิ่มมิติเพิ่มความซับซ้อนกับเรื่องนี้อย่างมากเลยค่ะ มันทำให้เราเห็นว่าอาจจะมีมุมมองหรือสัญญาณหรือแม้กระทั่งวาระ ที่แตกต่างกันอยู่ภายในกลุ่มผู้มีอำนาจหรือผู้มีอิทธิพลของกัมพูชาเองก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นกลยุทธ์การสื่อสารที่มันซับซ้อนกว่าที่เราเห็นก็ได้
อืม เป็นไปได้หมดเลยครับ
ดังนั้นสถานการณ์โดยรวมตอนนี้จึงยังเป็นเรื่องที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดต่อไปค่ะ ทั้งในส่วนของการตรวจสอบข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ให้มันกระจ่างชัดเจนที่สุด แล้วที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ การติดตามแล้วก็ตีความท่าทีต่างๆ ที่แสดงออกมาจากฝั่งกัมพูชา ทั้งจากช่องทางที่เป็นทางการแล้วก็ไม่เป็นทางการ เพื่อทำความเข้าใจพลวัตของความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศเรา แล้วก็ผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นตามมาในอนาคตได้ค่ะ
ชัดเจนมากครับ เป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูกันต่อไปจริง ๆ ครับ ขอบคุณอาจารย์มากครับ ก่อนจะจบการพูดคุยเจาะลึกของเราในวันนี้นะครับ ผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดไว้นิดหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ต่อยอดมาจากที่เราคุยกันนี่แหละครับ แต่คำตอบอาจจะยังไม่ชัดเจนนักจากข้อมูลที่เรามีตอนนี้ คือปรากฏการณ์ที่เราเห็นการสื่อสารที่ดูเหมือนจะขัดแย้งกันเองค่อนข้างชัดเจนเลย
ค่ะ
ระหว่างคำแถลงทางการของหน่วยงานรัฐ ที่ดูประนีประนอมต้องการแก้ปัญหา กับข้อความผ่านโซเชียลมีเดียส่วนตัว จากบุคคลสำคัญทางการเมือง แม้จะเป็นอดีตผู้นำแต่ก็ยังมีอิทธิพลสูงมาก ที่มีลักษณะแข็งกร้าว
อือหือ
มันน่าสนใจว่าปรากฏการณ์แบบนี้ ซึ่งเราอาจจะเห็นบ่อยขึ้นในยุคดิจิทัลแบบนี้นะครับ มันจะส่งผลต่อกระบวนการทางการทูต การเจรจาต่อรอง หรือการสร้างความเข้าใจระหว่างประเทศ ในสถานการณ์ที่มันเปราะบางละเอียดอ่อนอย่างเรื่องชายแดนเนี่ยได้ยังไงบ้าง
น่าคิดมากค่ะ
การที่มีหลายเสียงออกมาจากฝั่งเดียวกันแบบนี้ มันจะช่วยหรือมันจะเป็นอุปสรรคต่อการจัดการความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกันแน่ อันนี้ก็เป็นคำถามที่ น่าจะยังต้องขบคิดแล้วก็หาคำตอบกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ